สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปความรัก ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สองสัปดาห์นี้ความรักของเพื่อนๆชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณสำหรับตุ๊กตาด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่สนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ค่ะ รายละเอียดแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันนะคะว่า ไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวธาตุลมบ้าง Very soon คืออะไรเอ่ย Very soon นะคะ Very soon เร็วๆนี้นะคะ ความรักในชีวิตของคุณเนี่ยมันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นเร็วๆนี้ จะมีความชัดเจน คนที่นะคะ คนที่คุณรอคอยอาจจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณมาทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนมากขึ้น ก็เป็นไปได้หรือคนโสด คุณอาจจะได้เจอใครบางคนนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็มองว่าความรักในชีวิตคนโสดนั้น ก็จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นเช่นกันค่ะ ชัดเจนหมายความว่า อืม จะไม่ได้โสดแล้วนะ จะหายโสดแล้วนะ ประมาณนี้ คุณจะได้เจอกับความรักที่ดีมากๆนะคะ รักที่ยิ่งใหญ่ รักที่ดีค่ะ คุ้มค่ากับการรอคอยเหลือเกินนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุลม ใครที่โสดนะรอคอยความรักมานานแล้วเนี่ย ก็ขอให้คุณได้รู้ว่ารักครั้งนี้คุ้มค่ากับการรอคอยหรือใครบางคนนะคะ อันนี้บอกด้วยนะคะว่า energy ของคนที่กำลังคบหาดูใจกับคน เอ่อ กับคนไกลๆ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลได้หมดนะคะ คนไทยคนต่างชาติ แล้วก็มันเหมือนกับว่าคุณเองนั้นรอคอยว่าเมื่อไหร่รักนี้จะชัดเจนสักทีนะคะ คือคุณต้องรู้ว่าทุกสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยมันจะเป็นไปตามขั้นตอน เป็นไปตามขั้นตอน เป็นไปตาม เอ่อ กาลเวลาของมัน เมื่อถึงเวลาที่คุณจะสมหวัง ทุกอย่างจะปรากฏความชัดเจนนะคะ และอยากจะบอกว่ารักนี้เป็นรักที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับคุณนะคะ มัน มันดำเนินไปตามสเต็ปและขั้นตอนของมัน เชื่อว่าใครที่รอคอยมานานนะคะ คุ้มค่าที่คุณจะได้เจอรักนี้นะคะ Work on your partnership.
ปีกเทวดาสองข้างนะคะ ปีกเทวดานี้กำลังจะพาคุณและเขานะคะ อันนี้หมายถึงรักที่อยู่ห่างไกลกันหรือแม้กระทั่งคนโสด คุณอาจจะไม่รู้ว่า เทวดานั้นนะคะกำลังที่จะ พาคุณและเขาเนี่ยเขาเรียกว่าบีบแอบบีบคุณและเขาเนี่ยให้เดินทางมาในจุดจุดหนึ่งสถานที่ใดสถานที่หนึ่งหรือช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่คุณและเขาจะได้เจอกันแน่นอนค่ะ คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าความรักของคุณนะคะกำลังที่จะเดินทางมาพบมาเจอกันกับคุณแล้ว เพราะโชคชะตาค่ะ คุณและเขานะคะจะได้ทำความรู้จักกัน เมื่อคุณเปิดเผยตัวตนของคุณ เปิดเผยที่เขาเรียกว่าตัวตนที่ลึก ที่สุดไม่ต้องมีอะไรปิดบังซ่อนเร้น ให้กันและกันเพื่อที่จะเรียนรู้ มองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั้นจะผูกพันแล้วก็จะลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นมันคือจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะเพื่อนๆชาวธาตุลมเอาเป็นว่าคุณจะได้คุ้มค่ากับการรอคอย คนคนหนึ่งนะคะจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ให้คุณได้ศึกษา ให้คุณได้ทำความรู้จักกันเพื่อที่จะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าเราทั้งสองคนนั้นจะไปกันได้ไหม แต่ถ้า เขาเรียกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเกิดความไว้ใจซึ่งกันและกันไม่ได้เจอกันแล้ว จะเปิดเผยตัวตนของกันและกันเนี่ยอย่างเต็มที่ในการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นการที่เราได้รู้จักกันทุกแง่ทุกมุม ทัศนคติ ความคิดเห็น อะไรก็แล้วแต่ยิ่งเปิดเผยมากขึ้น คุณทั้งสองคนก็จะ เรียกว่าลึกซึ้งแล้วก็แน่นแฟ้นกันมากๆด้วยนะคะ มันมันเป็นเรื่องราวที่ดีนะอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่ดีค่ะ ก็เปิดใจคุยกันคบหากันได้เลย คุ้มค่ากับการรอคอยเพราะรักครั้งนี้คือรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง คือมันเป็นความรักที่จะต้อง จากจุด เริ่มต้น step หนึ่ง step สอง step สาม จนมั่นใจว่าคุณทั้งสองคนนั้น เอ่อ เข้ากันได้จริงๆ มีความสุขจริงๆในความสัมพันธ์ อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจเป็นไปตามขั้นตอนของมันนั่นเองค่ะ แต่เชื่อว่าให้เวลากับมันนะคะในความรักครั้งนี้ ทุกอย่างเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับการศึกษา คุ้มค่ากับการรอคอย คุ้มค่ากับการเรียนรู้นะคะ ไปดู energy ของเขากันค่ะ ขอเปิด ขอเปิดไพ่ หลังกล้องนะคะ เพื่อหลบในเรื่องของถ้ามีภาพไม่ไม่สามารถออกสื่อได้ค่ะ คุณได้ไพ่ The Empress Chariot คุณอาจจะได้เจอกับชาวกรกฎนะคะ ที่เพียบพร้อมมากๆอ่าเห็นไหม เป็นรักที่ดีเลิศ เป็นคนที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบที่สุดเลยที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลเป็นคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนากับคุณ ก็บอกแล้วว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปตาม step แต่เร็วๆนี้คุณจะได้เจอหรือว่าได้เขาเรียกว่าได้ความชัดเจนกับ energy ของความรักว่าคนโสดก็จะได้เจอคนที่ใช่แล้วนะอ่าคนที่รอคอย คือ ยังไม่ได้พบได้เจอกันเนี่ยเร็วๆนี้คุณจะได้เจอเขาหรือช่วงสองสัปดาห์นี้เขาก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาหาคุณมันอาจจะเป็นการเจอกันครั้งแรกที่จะต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะและทุกอย่างมันจะเป็นไปตามขั้นตอนของมันจริงๆค่ะ เพราะว่าอย่างไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่า มันถึงเวลาแล้วที่โชคชะตานั้นนะคะปีกเทวดานะคะจะบีบให้คุณทั้งสองคนนั้นได้มาในจุดที่ได้พบได้เจอกันสักทีหนึ่งอาจจะรอคอยกันมานานแสนนานแล้วก็ได้ ห้าเหรียญค่ะ ไพ่ Strength นะคะ เขาคนนี้ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหรืออาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้ King of Swords ธาตุลมก็มานะคะมิถุนตุลกุมธาตุลมเหมือนกับคุณก็ได้นะคะแล้วก็ได้ไพ่ The World ไพ่ The World นี่ก็คือเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้จริงๆออกสื่อไม่ได้นะคะต้องปิดนะคะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็แดนไกลจริงๆเป็นคนต่างชาตินะคะหรืออาจจะเป็นคนคนไทยที่อยู่ต่างชาติหรือเพื่อนๆชาวธาตุลมเนี่ยอาจจะทำงานนะคะอาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้ก็ก็เป็นก็ก็ได้เช่นกันเอาเป็นว่าคุณกับเขาจะได้พบได้เจอกัน จาก การเดินทางของเขา มันเหมือนกับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะในสถานที่ของคุณอะหรือว่าคุณอาจจะได้เดินทางไปไหนหรือที่ไหนสักที่หนึ่งมันเหมือนกับว่า มันเป็นจุดที่เขานะคะคือจักรวาลเนี่ยได้กำหนดเอ่อได้กำหนดเพื่อนๆชาวธาตุลมเนี่ยจะต้องได้ไปเจอกันในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งหรือที่ใดที่หนึ่งอย่างแน่นอนนะคะมันเป็นเหมือนกับ เอ่อเขาขีดเส้นไว้ให้คุณอะแต่บางทีเราก็ไม่รู้ตัวเนาะว่าเราได้ถูกกำหนดเอาไว้อ่ามันเป็นเส้นทางที่เราจะต้องเดินไปเจอบรรจบกันเหมือนสายน้ำเนี่ยไปบรรจบกันที่ใดสักที่หนึ่งประมาณนี้ ไพ่ห้าเหรียญใบนี้ก็ห้าเหรียญเหมือนกันเลยมีความหมายอะไรในไพ่ห้าเหรียญนะคะ คืออาจจะมองว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆชาวธาตุลมเนี่ยเขาเองก็น่าจะมองหาใครสักคนหนึ่งเช่นกันนะชีวิตของเขาน่ะคือคือต้องบอกว่าไพ่ The Empress เนี่ยเป็นคนที่มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีคนเป็นคนที่สมบูรณ์แล้วก็เพียบพร้อมทุกอย่างมีชีวิตที่ดีอุดมสมบูรณ์แต่ในห้าเหรียญไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนที่ คือมันอาจจะดูย้อนแย้งว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาได้ไพ่ห้าเหรียญแต่ไพ่ห้าเหรียญใบนี้ออกมาบอกว่า เขามีพร้อมทุกอย่างแต่สิ่งที่ขาดหายไปนั่นก็คือความรักเขาอาจจะกำลังมองหาใครสักคนหนึ่งที่แบบคือตามหาใครสักคนหนึ่งก็ได้เช่นกันนะคะ คุณกับเขานะคะ ครั้งแรกที่เจอหน้ากันเนี่ยต้องบอกว่าคุณอาจจะไม่ชอบหน้าเขาก็ได้นะ เอ่อ หรืออาจจะไม่ถูกชะตากันก็ได้ แต่ไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่าคุณกับเขาจะต้องได้เรียนรู้กันซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นการไว้วางใจ การเอ่อค่อยๆเปิดใจ การค่อยๆคบหาแล้วก็ใช้เวลา มันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ คนที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่ แล้วก็ไม่ถูกชะตาตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยอาจจะกลายเป็นคนที่ใช่สำหรับเราในอนาคตก็ได้เช่นกัน เพราะดูเหมือนกับว่าระหว่างคุณกับเขาเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่รู้ทันกัน เป็นคนที่เหมือนกับว่ามันต้องแบบนี้แหละ เสือก็ต้องเจอกับสิงห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะ energy ของเขานะคะเป็น energy ที่ดูแบบดูนิ่ง ดูแบบดูเป็นคนแข็งๆ ดูเป็นคนไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ แต่ก็ดูเป็นความ แต่ก็ดูเป็นคนที่มีความมั่นคง แล้วก็ดูเป็นคนจริงใจ แล้วก็มี ดูเป็นความ มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำสูงมาก ประมาณนี้ก็อาจจะทำให้มันมีแบบเขาเรียกว่าทุกคนมีเสน่ห์ในตัวเอง เพื่อนๆชาวธาตุลมเนี่ยอาจจะ ดูนิ่งก็จริงแต่ดูภูมิฐาน แต่ดูดี ดูแบบ ดูแบบเฮ้ยน่าค้นหา ต้องเอาชนะใจให้ได้มันเหมือนชาวเพื่อนๆชาวธาตุลมเนี่ยจะได้เจอความรักที่ดูแล้วท้าทายคุณมากๆที่อยากจะ ไม่ชอบขี้หน้าหรอก แต่ก็ไม่อยากยอมแพ้ อืม ประมาณนี้ค่ะ ไม่ค่อยชอบขี้หน้า ไม่ค่อยถูกชะตา แต่ก็รู้สึกหมั่นไส้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ลองดูซิ ลองจีบเล่นๆดู ลองกระแสดูซิว่า เอ้ย คนนิ่งๆแบบเนี้ย อะไรหรือเปล่า จะอ่อนไหวได้หรือเปล่า บางทีมันก็เป็นเรื่องของความท้าทายนะคะ แต่ก็มองว่ามันจะ จุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ อาจจะพาคุณและเขาเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นรักที่ยิ่งใหญ่สำหรับเพื่อนๆชาวธาตุลมในอนาคตก็ได้ และไพ่ใบนี้ก็ออกมาบอกแล้วนะว่า เขาอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลหรือคุณและเขาอาจจะได้เจอกันที่ต่างประเทศก็เป็นไปได้ค่ะ เชื่อว่าพลังงานห้าเหรียญนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นใครก็ได้ที่คุณกำลังตามหาอยู่เช่นกัน เขาก็กำลังตามหา คุณก็อาจจะกำลังตามหาใครสักคนหนึ่งได้เช่นกันนะคะอืมเป็นพลังงานที่คล้ายๆกันต่างคนต่าง ตามหากันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับชาวธาตุลมอีก คุณได้ไพ่สี่เหรียญ แสงอาจจะสะท้อนเยอะนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Two of Pentacles ค่ะ ขออนุญาตปิดนะคะ แล้วก็ Page of Pentacles ได้ไพ่เก้าดาบ อัศวินดาบนะคะ แล้วก็ Judgment ไพ่ The Star แล้วก็เป็นอัศวินเหรียญ เพราะว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์ในตอนนี้ YouTube เขาค่อนข้างที่จะจำกัดภาพที่ ไม่สามารถออกสื่อได้ แล้วก็มันก็จะจำกัดการมองเห็นนะคะ ปิดกั้นการมองเห็น ก็เลยต้องระมัดระวังค่ะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวธาตุลมเนี่ย อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ อันนี้เหมือนคล้ายๆกับจะเป็นรักต่างวัย ถ้าไม่มากกว่าคุณเลยก็น้อยกว่าคุณเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่ถูกกำหนดมานะ Judgment น่ะ ยังไงเขาก็จะต้องเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่แล้ว ใครที่โสด ใครที่โสดนะคะ บอกได้เลยว่าคุณเตรียมเปิดพลังงานของคุณเนี่ยเต็มที่ ใครที่หวงความโสดมากๆ อ่ะ เพื่อนๆชาวธาตุลมที่หวงความโสดมากๆนะคะ คุณเตรียมตัวปล่อยเลย <laughs> คุณเตรียมตัวปลดปล่อยพลังงานเลย เพราะว่าคุณยังไงก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นเรื่องของการจัดวางที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณจะต้องเปิดใจ คุณจะต้องยอมรับพลังงานครั้งนี้ คุณจะต้องยอมรับในความเป็นตัวเขา แล้วก็ อ่ะ very soon นะคะ ก็คือ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนเนี่ย คุณจะได้เจอเขาแน่นอนค่ะ การเจอเขาในครั้งนี้นะคะ สองเหรียญขึ้นมาพร้อมกับ Page of Pentacles เป็นความรักที่คุณจะต้องพิจารณาที่คุณไม่สามารถที่จะมองข้ามได้ มันเป็นเหมือนคล้ายๆ Infinity เป็นเหมือนคู่นั่นแหละ อาจจะเป็นคู่ที่แบบว่าโชคชะตาส่งมาให้คุณได้เลือก ให้คุณได้ลองได้เรียนรู้ดูว่าคุณพอใจหรือเปล่า มัน มันอาจจะไม่ได้บีบบังคับว่า เออ มันจะต้อง เขาเรียกว่ายังไงเดียว จำ อ่า สมมติถ้าคุณไม่ชอบเขาเนี่ย ก็ไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้องแต่งงานกับเขา คุณจะต้อง มา บัง โดนบังคับว่านี่คือเนื้อคู่ของคุณ นี่คือคู่ คู่ของคุณนะ แต่เป็นคนที่โชคชะตาเนี่ย กำหนดมาให้คุณได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็คุณจะรู้สึกพอใจหรือเปล่า หรือคุณจะชอบหรือเปล่านั้น ก็แล้วแต่ แล้วแต่ energy ของคุณ เพราะไพ่ Strength ออกมาบอกว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ ไม่ชอบถ้าฝืนใจไม่ได้ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณ อันนี้มันเหมือนเป็น อ่า มันเหมือนกับจักรวาลเนี่ยได้ส่ง ส่งคนคนนี้นะคะ มาให้คุณได้เลือก แต่ถ้าใคร แต่ถ้าใครรู้สึกว่าชอบ ถ้าใครรู้สึกว่าก็โอเคนะ ท้าทายดี ถึงจะไม่ชอบหน้ากันตั้งแต่แรกๆ แต่พอได้เรียนรู้กันไปแล้วก็รู้สึก ชอบอะ โอเค สเปคเหมือนกันนะเนี่ย ทุกอย่างก็จะเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณได้เช่นกัน จะกลายเป็นรักที่ยิ่งใหญ่เลยค่ะ เก้าดาบออกมาบอกว่านี่คือโชคชะตาที่มาโปรดเพื่อนๆชาวธาตุลมแล้วนะ มาโปรดคุณแล้วนะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าคุณจะเปิดใจยอมรับหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ชาวธาตุลมบางคนเนี่ย อาจจะกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เครียดกับตัวเอง เครียดกับความรัก ความรักอาจจะเพิ่งจบลงไป อยากจะอยู่กับตัวเอง ไม่อยากจะเปิดใจ อันนั้นก็สิทธิ์ของคุณนะคะ เพราะไพ่ใบนี้นะคะ ออกมาบอกว่าเขาเป็นม้ามืดที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาเป็นม้ามืดจริงๆนะ เข้ามาตามโชคชะตามันเหมือนกับว่าคนคนนี้ได้ถูกผลักดันนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้ ส่วนเขาจะเป็นโชคชะตาของคุณนั้นขึ้นอยู่กับคุณค่ะ ไพ่ The Star ออกมาบอกว่า ถ้าคุณเจ็บปวด ถ้าคุณเจ็บปวด ถ้าคุณเป็นฝ่ายเจ็บปวดนะ เขาคนนี้จะเข้ามาเยียวยาคุณ เข้ามา support คุณ เข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยได้พบกับความสุขความสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่ง มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้เช่นกันนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ อันนี้มันเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามด้วยนะ ถ้าสมมุติว่า โชคชะตาส่งเขามาให้คุณเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่จะต้องเข้าไปเยียวยา เข้าไปรักษาหัวใจ เข้าไปรักษาแผลใจ เขาก็เป็นไปได้เช่นกัน คนคนนี้อาจจะรู้สึกเจ็บ อาจจะรู้สึก อาจจะเป็นคนที่นิ่ง อาจจะเป็นคนที่ไม่อยากจะเปิดใจในเรื่องของความรัก แล้วโชคชะตาหรือว่าจักรวาลเนี่ยอาจจะสงสารเขาอาจจะอยากให้เขาได้มาพบเจอกับคนใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเยียวยาเขา โชคชะตานั้นคุณอาจจะถูกเลือกก็ได้ เพื่อนๆชาวธาตุลมที่จะเข้ามาเนี่ยเยียวยาเขาก็เป็นไปได้เช่นกัน คือ energy นี้มันก็สามารถที่จะสลับกันได้ แต่คุณทั้งสองคนคือโชคชะตาของกันและกันที่จะต้องได้รับ ให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยได้เข้ามาเยียวยา เข้ามา support แต่ถามว่าคุ้มค่าไหม ก็ไพ่ออกมาบอกแล้วว่า ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ คุ้มค่ากับการรอคอย คุ้มค่ากับการเยียวยา คุ้มค่ากับการที่ให้เขามาเยียวยา และคุ้มค่ากับการที่คุณเข้าไปเยียวยาชีวิตของเขา เพราะรักนี้คือรักที่ยิ่งใหญ่ ไปดูกันอีกสักหกใบนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะคะ แล้วก็พร้อมบทสรุป คุณได้ไพ่ Seven of Wands ได้ไพ่หกถ้วยค่ะ หกถ้วยปิดด้วยไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่ Justice คุณอาจจะได้เจอกับเพื่อนๆชาวราศีตุลก็ได้นะ แล้วก็อัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญก็มาพร้อมอัศวินเหรียญ ไพ่ The Death อืม Transformation การเริ่มต้นใหม่ โอ้แปดดาบนะคะ โอเค ความรักของเพื่อนๆชาวธาตุลมเนี่ย อาจจะต่างกับธาตุดิน แล้วก็ธาตุน้ำนะ เอ่อ มัน มันต่างกันตรงที่ว่า มันเป็น energy ของคุณ ของ ของคำว่าความพยายามอะ โชคชะตากำลังพยายามทำให้คุณและเขานะคะ ได้กลับมา คือไม่ใช่ได้กลับมา ได้มาพบมาเจอกัน ที่ใช้คำว่าได้กลับมาพบมาเจอกันเนี่ยกำลังจะบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยทำบุญร่วมกันมา อาจจะเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา อาจจะเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันมา เป็นอะไรต่อกันมาเนี่ยในอดีตชาติ ทำอะไรด้วยกันไว้มากมายอ่ะทำทั้งบุญทำทั้งกรรม หรือทำอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สนับสนุนกันกันมาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะ ในอดีตชาติ มันก็เลยเป็นความพยายามที่โชคชะตานะคะ ในไพ่ตรงนี้เป็นปีกเทวดาที่ทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยบีบให้คุณเนี่ยได้มาพบมาเจอกัน มันคือเรื่องผลผลของการกระทำตั้งแต่อดีตชาติ Justice ที่ได้เจอกัน มันคือความพยายามของโชคชะตา ความพยายามของจักรวาลนะคะ และก็ Knight of Pentacles ออกมาบอกว่า เขาคนนี้นะคะเป็นเป็นคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเท พร้อมที่จะพยายามเพื่อคุณ พร้อมที่จะทำให้ชีวิตทั้งคุณและเขาเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นไปในเส้นทางที่ใช่ เป็นไปในเส้นทางที่ดี อ่า Death ก็คือการ transformation ระหว่างคุณกับเขา คือคนคนนี้เหมือนกับว่าเขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ หรือแม้กระทั่งตัวเอง ตัวของคุณเองเนี่ย เข้าไปในชีวิตของเขาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา มองว่า ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีใครบางคนเนี่ยเพิ่งผ่านสถานการณ์ที่ toxic love นะคะ คือรักที่ toxic มากๆ แล้ว ไม่สามารถที่จะปลดปล่อย ไม่สามารถที่จะปลดล็อกตัวเองออกมาจากความเจ็บปวดได้ ใครคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาที่เข้ามา ฉุดที่เข้ามา พาคนคนหนึ่งเนี่ยออกไปจากความเจ็บปวด เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เข้ามานะคะ พาคุณออกไปจากความเจ็บปวด หรือคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายเข้าไปนะคะ พาเขาออกไปจากความเจ็บปวดก็ได้ เพราะ energy นี้สามารถที่จะสลับกันได้นะคะ โอเค อืม ขอสรุปตรงนี้ให้คุณห้าใบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิด Moon Oracle ให้คุณอีกสามใบค่ะ ผลลัพธ์ในความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีแต่ไพ่ดราม่าส่วนใหญ่นะ ไพ่ออกจะมาดราม่านะ สามดาบ ห้าดาบ Queen of Swords หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ Seven of Cups Seven of Cups กับ Seven of Cups ไพ่ก็ยังออกมาเหมือนเดิมว่า ความรักความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะ แต่เราจะพูดกันรวมๆตรงที่ว่า ใครบางคนกำลังจะเข้ามารักษาแผลใจ แล้วก็เยียวยาให้ใครบางคนนะคะ หลุดพ้นจากความเจ็บปวด toxic อกหักผิดหวังเสียใจมากๆจนไม่สามารถที่จะปลดล็อกตัวเองเนี่ยออกจากความเจ็บปวดได้ บางคนเพิ่งอกหักมาผิดหวังมาเสียใจมามากๆเลยนะคะ แล้วก็คนคนหนึ่งนะคะกำลังที่จะพยายามทำให้อีกคนหนึ่งเนี่ย ตื่นรู้ให้ได้ในความรัก เข้ามาเพื่อที่จะเยียวยา เข้ามาเพื่อที่จะรักษาแผลใจ แผลสดเลย อันนี้เหมือนแผลสดมากๆ เพราะ energy นี้คือมันเป็น energy ที่เศร้าอ่ะ คนคนหนึ่งนะคะที่ได้รับพลังงานความรักจากอีกคนหนึ่งเนี่ย เมื่อคุณทั้งสองคนได้เปิดใจเรียนรู้กัน ความรักนี้มันจะคุ้มค่ามากๆ มันจะทำให้คนคนหนึ่งนะคะ หายเจ็บ หายปวด กลับมามั่นใจในตัวเอง กลับมาแบบเหมือนกับว่า เอ่อ ดาบที่ปัก ดาบที่ปักอยู่ที่ใจเนี่ย สามารถที่จะหลุดออกมาได้ แล้วก็มองเห็นว่ามันก็แค่ความเจ็บปวดที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ เอ่อ คนคนหนึ่งสามารถที่จะลุกขึ้นมาเข้มแข็งแข็งแกร่ง แล้วก็มองเห็นความเจ็บปวดนั้นเป็นเรื่องไกลตัวไปแล้ว คือหายตกสะเก็ด ฉันแข็งแกร่งแล้ว และ เอ่อ ความรักครั้งนี้นะคะ ใครที่เปิดใจ ใครที่ยอมรับนะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณเปรียบเสมือนได้รักที่มีค่าที่สุด เหมือนไพ่ใบนี้ที่บอกว่าคุณจะได้เจอรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ Great Love Great Love รักที่ยิ่งใหญ่ เปรียบเสมือนคุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง พร้อมแจ็คพอตแบบ อ่า ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศมันจะมีแจ็คพอตเนาะ แบบ ถ้าได้ก็รวยเป็นแบบหลักร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้านไปเลยแบบนี้ค่ะ ได้นะ มันเป็นพลังงานของเงินสะสม เนี่ยค่ะ มัน มันได้แบบนั้นจริงๆ แต่ Seven of Cups ก็ออกมาบอกว่านี่คือทางเลือกของคุณนะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะ คุณน่ะจะเลือกเขาหรือเปล่า แต่ต้องบอกว่าเขาเลือกคุณอยู่แล้วล่ะ แต่คุณน่ะจะเลือกเขาไหม มันเหมือนกับว่าพลังงานของคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่เจ็บปวด คุณจะเลือกให้เขามาเยียวยาคุณหรือเปล่า หรือถ้าเขาเป็นคนเจ็บปวด คุณเองจะเต็มใจที่จะเข้าไปเยียวยาเขาไหม แค่นั้นเองค่ะ ประเด็นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิด Moon Oracle กันนะคะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวธาตุลมบ้าง Moon Oracle ขอพลังงานนี้นะคะ สามใบค่ะ ให้กับคุณนะคะ คุณได้ไพ่ Clarity เอ่อ Clarity Clarity นะคะ เออ ก็คล้ายๆกับไพ่ Very Soon นี่แหละ มันคือความชัดเจน คุณจะได้ ความชัดเจนในความรักในครั้งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะชัดเจนกับคุณมากๆ แต่ไม่รู้ว่าคุณจะเลือกหรือเปล่า แค่นั้นเองค่ะ อยู่ที่คุณนะคะ Imagine แล้วก็ Adventure ค่ะ ถ้าคุณเปิดใจยอมรับนะ รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักที่ เหมือนกับที่คุณจินตนาการเอาไว้ก็ได้ สมมติว่าเพื่อนๆชาวธาตุลมเนี่ยเคยจินตนาการความความรักว่า เอ่อก่อนถ้าคุณเป็นถ้าคุณเป็นคนที่อกหักนะ หรือว่าเจ็บปวดนะ คุณเคยคุณอาจจะเคยจินตนาการกับคนที่ คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดอะว่า มันอาจจะมีของคำว่าโลกสวยอะโลกสวยกับเขาคนนั้นก็ได้ แต่เขาคนนั้นนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะสร้างจินตนาการสร้างโลกที่สวยงามให้กับคุณ แต่คุณอาจจะได้ imagine อ่า imagine นะคะ กับ คนใหม่คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเร็วๆเนี้ย ช่วงหนึ่งถึงสามเอ่อช่วงหนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะคะเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่จะมาสร้างจินตนาการรักที่สวยงาม Imagine นะคะ ให้กับคุณแทน แทนคนเก่าๆของคุณก็ได้ หรือในกรณีที่ที่ที่กลับกันนะคะ ตัวของคุณเองนี่แหละอาจจะเข้าไปสร้างจินตนาการรักที่สวยงามให้กับคนคนนี้ให้รู้สึกทึ่ง ให้รู้สึกเหมือนกับว่า เขากำลังจะได้เจอเขาเขาได้เจอกับความรักที่สวยงาม รักที่ดีรักที่มหัศจรรย์ คุณอาจจะเป็นคนคนนั้นที่สร้าง จินตนาการรักที่สวยงามให้กับเขาก็ได้เช่นกัน อันนี้มันเหมือนกับว่าพลังงานมันสามารถที่จะสลับกันได้ เราก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายเจ็บปวดหรือเขาเป็นฝ่ายเจ็บปวด มันอาจจะพูดแบบ กลับไปกลับมาสักนิดนึง ก็ขอให้คุณเข้าใจสักนิดนึงนะคะ แต่รักครั้งนี้มันจะเป็นความรักที่ชัดเจนสำหรับอนาคตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ คือ adventure เนี่ยอาจจะมันก็เหมือนกับไพ่ใบนี้ที่จะต้องเรียนรู้กัน ที่จะต้องให้ให้เวลากัน ที่จะไม่เรียกว่า คุณกับเขาไม่ควรที่จะตัดสินกันตั้งแต่ครั้งแรกเจอกับคำว่า ไม่ชอบหน้า หรือไม่ถูกชะตา หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองรู้สึกเจ็บปวดก็อาจจะตัดสินเขาไปเลยว่าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่รู้สึกกลัวไม่ไม่อยากเปิดใจอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ควรตัดสินตั้งแต่แรกควรที่จะใช้เวลาร่วมกัน ควรที่จะ เรียนรู้กัน แล้วคุณอาจจะได้เจอกับพลังงานความรักที่ยิ่งใหญ่ตามจินตนาการรักที่สวยงามของคุณนะคะ ชาวธาตุลมก็ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆกับการเรียนรู้ที่จะรักในครั้งนี้ค่ะ